เวสต์แบงก์เดือด บึมเทลอาวีฟ อิสราเอลบุกค่ายผู้ลี้ภัย วิสามัญปาเลสไตน์สิบราย ประเทศมุสลิมประท้วงเผากุรอาน อิสราเอลฮึกเหิมในการทำลายชีวิตชาวปาเลสไตน์หนักขึ้นทุกวัน เพราะมั่นใจว่าอย่างไรเสียอเมริกาก็หนุนหลัง ยุโรปก็เป็นลูกไล่อเมริกาไม่กล้าหือกับอิสราเอล ล่าสุดเข้าไปวิสามัญชาวปาเลสไตน์ในค่ายผู้ลี้ภัยถึง สิบ คน อ้างจับกุมฐานต้องสงสัย แต่ต่อสู้เลยยิงดับ ขณะที่ตลอดเดือนนี้สังหารมาแล้วในหลายเมือง รวมกว่า สามสิบ ราย ไม่นับจับขังคุกอีกจำนวนมากและแล้วก็ได้เกิดเหตุร้ายสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นในหลายเมืองของอิสราเอลเนื่องจากการโจมตีโดยจรวด ก่อนหน้านี้มีระเบิดพลีชีพกลางเมืองเทลอาวีฟมาก่อนแล้ว ยังไม่มีรายงานหลุดมาว่าใครทำใครดับบ้าง แต่กองทัพอิสราเอลประกาศแล้ว เตรียมโจมตีฉนวนกาซาเพื่อตอบโต้การยิงจรวด วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกหก สำนักข่าวทัสนิมและอัลจาซีรารายงานว่ากระทรวงสาธารณสุขของปาเลสไตน์รายงานการเสียชีวิตของชาวปาเลสไตน์จากการปราบปรามของกองกำลังอิสราเอลในค่ายผู้ลี้ภัยขนาดใหญ่เวสต์แบงก์มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบ ราย หนึ่งในนั้นเป็นหญิงชราและได้รับบาดเจ็บอีกประมาณ ยี่สิบ คน จากปฏิบัติการด้านความมั่นคงของเจ้าหน้าที่อิสราเอลซึ่งตรวจค้นค่ายผู้ลี้ภัยในเมืองเจนินของเขตเวสต์แบงก์ นอกจากนั้นยังมีรายงานสถานการณ์ในเมืองอาลามทางเหนือของนครเยรูซาเล็ม ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของอิสราเอลวิสามัญชายชาวปาเลสไตน์วัย ยี่สิบสอง ปี และชาวปาเลสไตน์อีกอย่างน้อยหนึ่งรายเสียชีวิตระหว่างการปะทะกับเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลที่เมืองรามัลเลาะห์ในเขตเวสต์แบงก์ ขณะที่รัฐบาลปาเลสไตน์ประกาศยุติข้อตกลงความร่วมมือด้านความมั่นคงกับอิสราเอลอีกครั้ง โดยข้อตกลงดังกล่าวเป็นการลงนามร่วมกันเพื่อการรักษาความสงบเรียบร้อยในเขตเวสต์แบงก์และเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มติดอาวุธชาวปาเลสไตน์ในพื้นที่ก่อเหตุโจมตีอิสราเอล น่าสังเกตว่าผู้นำปาเลสไตน์ที่ถูกแต่งตั้งจากอิสราเอลไม่สามารถทำอะไรได้แม้แต่โวยวาย การเข่นฆ่าสังหารอย่างย่ามใจของกองกำลังอิสราเอลจึงดำเนินไปอย่างไม่มีใครขัดขวาง ด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮู ผู้นำอิสราเอลกล่าวว่าปฏิบัติการของเจ้าพนักงานเป็นไปตามหน้าที่และไม่มีเจตนายกระดับความรุนแรงของสถานการณ์ อย่างไรก็ดีตอนนี้ได้มีการสั่งการให้หน่วยงานความมั่นคงทุกแห่ง ยกระดับความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดคิดทุกรูปแบบ พร้อมทั้งยืนยันจะตรวจสอบการเสียชีวิตของหญิงชราชาวปาเลสไตน์ ส่วนกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ออกแถลงการยืนยันปฏิบัติการที่ค่ายผู้ลี้ภัยในเมืองเจนินจริง เพื่อค้นหาและจับกุมสมาชิกกองกำลังติดอาวุธ ซึ่งต้องสงสัยเตรียมการก่อการร้าย แต่กลุ่มผู้ต้องสงสัยขัดขืนจึงเกิดการต่อสู้กัน ในอีกด้านหนึ่งนายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเตรียมเยือนอียิปต์อิสราเอลและเขตเวสต์แบงก์ในสัปดาห์หน้านับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมาปฏิบัติการปราบปรามของเจ้าหน้าที่อิสราเอลส่งผลให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบ ราย รวมทั้งพลเรือนและสมาชิกกลุ่มต่อต้านตามรายงานของฝ่ายอิสราเอลยิ่งเดือดระอุหนักขึ้นไปอีกเมื่อรัฐมนตรีสายเหี่ยวของรัฐบาลเนทันยาฮูแผลงฤทธิ์ยืนกรานจะทำลายมัสยิดอัลอักซอสัญลักษณ์สำคัญของอิสลาม อิตามาเบนกิลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงภายในของอิสราเอลประกาศเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าเขาจะดำเนินการโจมตีมัสยิดอัลอักซอต่อไปซึ่งขัดกับสัญญาในอดีตของเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันที่มีต่อกษัตริย์แห่งจอร์แดนว่าจะไม่แตะต้องมัสยิดนี้ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมุสลิมขณะเดียวกันที่ความรุนแรงคุกรุ่นในอิสราเอลปาเลสไตน์การเคลื่อนไหวจากประเทศมุสลิมทั่วโลกก็ได้ประณามและประท้วงการเผาคัมภีร์กุรอานโดยกลุ่มขวาจัดในสวีเดนเรื่องนี้อิสราเอลออกมาประณามระบุชัดว่าการโจมตีของมหาอำนาจผู้หยิ่งยโสในครั้งนี้มุ่งเป้าไปที่อิสลามผู้นำการปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านอายาตุลลอฮ์ไซยิดอาลีคาเมเนอีทวีตผ่านบัญชีที่เป็นทางการของตนเมื่อวันพุธที่ผ่านมาประณามการดูหมิ่นอัลกุรอานอย่างรุนแรงภายใต้สโลแกนของเสรีภาพในการพูดกระทรวงต่างประเทศอิหร่านก็ได้ออกมาประณามและระบุว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการแสดงความเกลียดชังและความรุนแรงต่อชาวมุสลิมเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ทั้งนี้ประเทศในตะวันออกกลางหลายประเทศได้ออกมาประณามการล่วงละเมิดต่ออัลกุรอานอย่างเป็นเอกฉันท์ทั้งจอร์แดนคูเวตอียิปต์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และปากีสถานรวมถึงชาติมุสลิมต่างๆต่างแสดงความโกรธต่อการกระทำครั้งนี้ลาสมัส พาลูดันนักการเมืองหัวรุนแรงชาวสวีเดนเดนมาร์กชื่อกระชอนได้รับอนุญาตจากรัฐบาลสวีเดนให้เผาคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของชาวมุสลิมหน้าสถานทูตตุรกีในกรุงสต็อกโฮล์มเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพาลูดันได้รับการคุ้มครองจากตำรวจสวีเดนขณะกระทำการดูหมิ่นศาสนาอิสลามซึ่งได้เปิดประตูความแค้นและนำมาซึ่งการประท้วงครั้งใหญ่ขยายวงกว้างในโลกมุสลิม
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น เก้า บทความ เก้า นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ หนึ่งพัน เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด หนึ่ง ตัว ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม